สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเพลินอีกแล้วนะคะ ในช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะ วันนี้เพลินก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการ Live สดของเพลินนะคะ ที่เพลิน Live สด ใน YouTube ทุกวันเนาะเพลินก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศว่าบริเวณที่เพลิน Live สดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจะเพลินจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเพลินเคยมา Live สดบน YouTube ทุกวันทุกวันทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ โอเค วันนี้เพลินจะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่า ในเบื้องหน้ากับเบื้องหลังมันจะเหมือนกันไหมนะคะทุกคน คือแบบว่ามันแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบื้องหน้าเราเห็นแค่ท่อนบนใช่ไหม แต่เบื้องเบื้องหลังนี่คือแบบรกมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไปไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนวันนี้เพลินจะมาพาทุกคนมาดูห้อง Live สดของเพลินนะคะ นี่ก็คือเป็นโต๊ะที่เพลิน Live สดอยู่นะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ของเพลินเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้มันก็จะรกๆนะทุกคน แล้วก็มีข้าวด้วย นี่พ่อเอาข้าวมาให้เพลินกินนะคะ วันนี้เนาะ เนี่ยพ่อลงทุนซื้อจานแบบนี้มาให้เพลินเลยนะ <laughs> แล้วเพลินก็จะดูเพื่อน Live สดในโทรศัพท์นะ มีหลายเครื่องเลยนะคะ ทุกคน นี่ นี่นะคะ แล้วก็มีในนี้ด้วยเนาะ เนี่ยก็โอ้ยก็จะเป็นบรรยากาศห้อง Live สดของเพลินนะคะ แล้วก็จะมีมังคุดนะคะ แล้วก็จะมีถังขยะเนาะ แล้วก็จะมีโอวัลตินแก้วน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเช้า แล้วจะมีกระดาษทิชชู่แล้วก็กระจกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะทุกคน แล้วก็ที่ชาร์จแบตก็อยู่ตรงนี้เลยนะ <laughs> ครบนะคะ นี่ก็จะเป็นครีมบำรุงผิวของเพลินค่ะ นี่ก็จะเป็นที่วางปากกา แล้วก็เป็นลำโพง แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ มาให้ทุกคนดูห้อง Live สดของเพลินนะคะ นี่เวลาเพลินนั่งเพลินก็จะนั่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องแล้วเพลินก็จะหันไปตรงโน้นนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นกำแพงสีฟ้าก็อยู่ฝั่งนี้นะคะเนาะ โอเค <laughs> ให้ดูแบบว่ารกมากๆ ตอนนี้ก็ช่วงเช้านะคะ วันนี้เพลินจะขึ้น Live เก้าโมงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็จะกินข้าวนะคะเนาะ ก็ไม่ให้ดูบรรยากาศการ Live สดของเพลินนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพลินก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันนะคะ เนี่ย เนี่ยคือโต๊ะเพลินรกมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งโทรศัพท์เนาะ ที่เพลินเอาไว้ตั้งแล้วก็อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ อันนี้ก็จะเป็นสมุดจดรายชื่อของเพื่อนๆนะคะ อุปกรณ์ของเพลินนะคะ ในการ Live สดของเพลินเนาะ นี่พอเพลินมา เพลินมาเพลินก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ ตรงเก้าอี้นี่ แล้วก็เนี่ย Live สดตรงนี้นะคะ ไม่ให้ดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นมันรก เพราะว่ามันเป็นตู้เสื้อผ้าของเพลินเนาะ ตู้เสื้อผ้าของเพลินอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ มีโทรศัพท์สามเครื่องนะคะ เพลิน เนาะ แล้วก็มีคอมเครื่องนึงคอมเพลินก็ต้องเอาพัดลมเป่านะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อนเนาะเพราะว่าเนี่ย ดูเพื่อนๆแล้วคอมมันร้อนค่ะอันนี้พ่อเตรียมกับข้าวมาให้เพลินนะคะวันนี้ก็ไข่ดาว แล้วก็น่าจะเป็นอ่อมเนาะแล้วก็ทอดปลานะคะมีพ่อซื้อจานแบบนี้มาให้เพลินเลยก็เพลินก็ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะเป็นกำลังใจให้เพลินตลอด รักนะรักนะนะคะนี่ก็เป็นแก้วน้ำโอวัลตินนะคะตอนเช้าเนาะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนมาให้ทุกคนดูชีวิตการ Live สดของเพลินนะทุกคนอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เพลินด้วยนะ นะคะ และเพลินก็จะไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันเนาะ นี่ก็ขาตั้งกล้องของเพลินนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นกล้องของเพลินนะคะอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้เลยเสียบคงเสียบคอมนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเพลินก็จะนั่งตรงนั้นทุกคนก็จะเห็นว่า มีฉากสีชมพูนะคะแล้วก็จะมีพัดลมเป่าเนาะ โอเคให้ดูแค่นี้แหละอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ต้องมีกระจกด้วยนะทุกคน สองนะคะอันนี้มีสองด้านเนาะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะมีน้ำดื่มมีมังคุดมาไว้กิน มีครบเลยนะคะวันนี้เพลินก็จะอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะทุกคนเนาะก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศการ Live สดของเพลินนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่คือโต๊ะการ Live สดของแม่เพลินนะคะ แม่เพลินก็จะมานั่งตรงนี้นะคะนี่ จกแล้วก็ ปากกาแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็จะสมุดจดรายชื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อี พี ที่ห้าสิบแปด วันเสาร์ ที่สิบสามมิถุนายนตอนนี้เพลินก็กำลัง Live สดอยู่นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมกำลัง Live สดอยู่นะคะแล้วเพลินก็จะถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะเนาะ โอ้ยลืมใส่ต่างหู ไม่มีต่างหูให้ใส่เลยอันนี้เพลินก็กำลัง Live สดอยู่นะแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ โอเค เราเพื่อนๆเข้ามาอยู่ เราแป๊บหนึ่งใส่ต่างหูรอ โอเค